สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมขอนำเสนอเรื่อง สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี กับวัดระฆังโฆสิตาราม เดิมนั้น วัดระฆังสร้างมาก่อนแล้วในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีความสำคัญช่วงสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นต้นมา เป็นสถานที่สำคัญเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชศรี และเป็นที่สังคายนาพระไตรปิฎกในสมัยกรุงธนบุรี ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ วัดระฆังโฆสิตาราม ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญเรื่อยมา ในระหว่างช่วง พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้า สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้เป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังแห่งนี้ ในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า โดยในช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่สี่นั้น พระองค์ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากพระมหาโตเป็นพระราชาคณะที่พระธรรมกิติ และทรงโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด สมเด็จโตได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นที่พระเทพกระวี และในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ด ได้เลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระพุฒาจารย์ มีราชทินนามตามจารึกในหิรัญญบัตรว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์ อเนกสถานปรีชา วิสุทธสินจัญญาสมบัติ นิพัทธุตคุณสิริสุนทร พรตจาริก อรัญญิก คณิสร สมณนิกรมหาปรินายก ตรีปิฎกโกศล วิมลสินขันธ์ สถิตณวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร พระอารามหลวง สิ่งที่ยังเป็นหลักฐานคู่กับวัดระฆัง ซึ่งท่านเคยมาศึกษาปริยัติธรรมครั้งเป็นสามเณร ต่อจากนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้ทำสิ่งที่สำคัญไว้เช่น ทรงปลูกต้นโพที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ทรงพระราชทานมา และสิ่งที่เป็นมรดกตกทอด ก็คือท่านได้สร้างพระเครื่องโดยเฉพาะพระสมเด็จ ซึ่งมีจำนวนพิมพ์เป็นจำนวนมาก ประชาชนโดยทั่วไปล้วนมีความต้องการไว้บูชาในพุทธคุณ โดยการปลุกเสกของท่าน และท่านยังได้เป็นพระธรรมกถึกนักเทศน์ในสมัยของรัตนโกสินทร์ คติคำสอนของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ส่วนหนึ่งท่านได้กล่าวว่า คาถาบทใดจะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์หรือขลังเลย ถ้ามนุษย์นั้นไม่มีความศรัทธาในพระคาถา